แต่จริงๆเนี่ยคุณจินตหราเนี่ยมาทีไรร้องเพลงเพราะทุกที
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้มีคู่แข่งแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
นี่ไง
มีจินสองจิน
จินสอง
หนูก็ไม่รู้ว่าใครตัวจริงตัวปลอม
เขาเป็นคู่แข่ง
เดี๋ยวยังไงนะ
จินตหราต้องกลุ้มแล้ว
เวลาพบปะแฟนเพลงจินตหราจะพูดยังไงให้ส่วนมากจินตหราครับ
คือตอนนี้เราดูยากมากเพราะว่าความสูงก็ไล่เลี่ยกัน
เดี๋ยวเราให้จินตหราคุยกับแฟนแฟนเพลงก่อนหน้าเวทีจะคุยยังไงเดี๋ยวตุ๊กกี้จะคุยตาม
น้องจินก่อนน้องจิน
ก่อน
กราบสวัสดีค่ะพ่อพี่น้องแฟนเพลงสู่ผู้สุคนมื้อนี้จินเองก็ต้องขออภัยด้วยค่ะเพราะว่าเป็นไข่ยางหนักค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้จินก็ขออภัยค่ะเป็นไข่นิดนึง
เป็นไข้ยังนะ
หนูเป็นนิดเดียว
เป็นไข้ยังนะเป็นไข้อะไรครับคุณจินตหรา
อ๋อเป็นไข้
เดี๋ยวถ้าให้สอนพวกเราให้ตุ๊กกี้ร้องหมอลำได้ไหม
ละอ่อนนอละพี่เอ๋ยละพี่เอ๋ย
ทีละท่อนทีละท่อนเอาแม่
จังหวะแล้วจังหวะแล้วตุ๊กกี้
ละโอ้พี่เอ๋ยละพี่เอ๋ยละพี่เอ๋ย
โอ้นักร้องอายเลย
ต่อ
ละจังว่าเหลียวเห็นหน้าละชายงามรูปหล่อ
ละจังว่าเหลียวเห็นหน้าละชายงามรูปหล่อ
เดี๋ยวน้องจินร้องอีกวักนึงเดี๋ยวพี่ช่วยทำลูกคอให้
ละอ่อนอละพี่เอ๋ยละพี่เอ๋ย
ละโอนอละพี่เอ๋ยละพี่เอ๋ยละพี่เอ๋ย
ต้องไปด้วยกันต้องไปด้วยกัน
ตั้งกันได้
เฮ้ยจริง
แตงโมแตงโมแตงโม
ขอใหม่เลย
แตงโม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 
แตงโมแตงโมแตงโม แตงโม
ลูกคอมาไม่ทันใช้ลูกขาช่วย
แต่นี่แค่ฝึกนะพี่แต่ถ้าจะร้องจริงมายืนอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้สิ
แตงโมแตงโมแตงโม
น้ำลายกระเด็นมา
เม็ดแตงโมเข้ามา
แตงโม
เม็ดแตงโมเข้ามา
ไม่ใช่แตงโมอันนั้นเม็ดแตงโม
น้ำลายกระเด็น
ระวังสิวขึ้นสิวขึ้นนะพี่ตั๊กเอางี้ลองคู่เขาสักเพลงได้ไหม
โอ้ยลองคู่ดึงนิดเราให้เขาประชันกันดิประชัน
เพลงเนี่ย
จะประชันกันเลย
กับใคร
นี่ตุ๊กกี้นี่
มังหน้าเลยจำกันได้นะ
เอาละ
คนละท่อนเลย
งานดอกไฟเมืองเลยเราเคยเจอกัน ผูกสัมพันธ์รัก
ยังจำได้ไหมแฟนที่ตามจีบน้องต่างจ้องมองตา กัน
นั่งดูหมอลำหนาวหนาวกอดจะหนาวให้กัน
คิดถึงพี่ทุกวัน หนุ่มเมืองเลยที่เคยเอาใจ งานดอกไม้เมืองเลยเห็นเขาจับแขนเดินกับกันหลายคู่ เขาชมเมียงูดูรถไต่ถังน้ำตาพังไหลร่วงงานดอกไม้ปีนี้ เขามากอยากให้แฟนมาควง เขาไม่รักไม่ห่วงไม่จีบเราเพราะว่าเขามีเมียเพราะว่าเขามีเมีย ขอเสียงหน่อยค่ะ
คุณหม่ำครับ
เป็นไง
อันนี้อัดเสร็จยัง
เรียบร้อยแล้วอัดเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว
หมดแล้วเหรอ
จบแล้ว
เอามาแจกเอามาแจก
เรียบร้อยเอามา
แจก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 
แป๊บเดียวเนี่ยนะ
ดูนะดูนะ
ไป
โอ้โหจินตหรา พูนลาภ Gang 3 Cha
อ่ะ